สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ วันนี้นะคะเราก็มารับรถให้พี่อายนะคะ นี่ค่ะ พี่อายนะคะ สุขสันต์วันเกิดพี่อายนะคะ คุณพ่อก็ออกรถให้พี่เรียนจบปริญญาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นวันเกิดพี่อายด้วยนะคะ ขอให้ค้ำคูณค้ำคูณเฮงเฮงปังปังค่ะพี่อายอืมเป็นรถไฟฟ้านะคะ อันนี้คุณพ่อกำลังทำพิธีรับรถนะคะ ฉลองพี่อายเรียนจบแล้วก็ happy birthday พี่อายด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากทุกคนเรายังไม่เคยนั่งเลยนะ รถที่เป็นแบบรถมาใหม่อ่ะทุกคน NETA นะคะเนี่ยรถไฟฟ้านะคะ ไม่ได้เติมน้ำมันนะคะ ทุกคนไปเติมที่ปั๊มค่ะเติมเอ่อแบตนะคะ เอออายเขาเรียกว่าเติมอะไรนะ ไม่ใช่เติมน้ำมัน
ชาร์จแบต
ชาร์จแบตนะคะที่ปั๊มนะคะทุกคน ไอเดียไปไปไอเดียชอบไหมหวยออกไหมหวยออกรถพี่ไอไหมเฮ้ยไหนออกตัวไหน ออกตัวไหนคะไอเดียชี้ชี้ชี้ อันนี้ป้ายแดงนะคะทุกคนใครจะเอาไปซื้อหวยซื้อได้นะคะ ชี้ชี้ชี้ไอเดียชี้ให้ถูกป้าย ไอเดียไม่ชี้นะคะ
ตัวไหนตัวไหน
นี่นะคะทุกคนเวลาที่เราไปปั๊มนะคะ ก็จะเติมชาร์จแบตแบบนี้นะคะ ซึ่งครั้งแรกนะคะเขาบอกว่า อ่า แบตถ้าเราชาร์จเต็มนะคะ ก็จะขับได้ประมาณ สามร้อยกิโลเมตรขึ้น เอ้ย ประมาณสามร้อยกิโลเมตรนี่แหละค่ะ เธอใช่ไหมเธอสามร้อยกิโลเมตรไหมครั้งหนึ่งอะถ้าแบตเต็ม
สามร้อยกว่าสามร้อย
สามร้อยกว่า
สามร้อยเก้าสิบกว่า
สามร้อยเก้าสิบเกือบสี่ร้อยเลยนะคะ ทุกคนก็ขับได้ประมาณสี่ร้อยกิโลเมตรนะคะ ว้าว ไอเดีย บายบายอด <laughs> ไม่เป็นไร ลุก ไอเดียลุก อันนี้เป็นรถที่ยังไม่ได้แต่งนะคะ ทุกคนก็จะไม่มีสเกิร์ตมีอะไรนะคะ อันนี้เป็นรถธรรมดานะคะทุกคน สีขาวจ้ะ ประหยัดน้ำมันช่วยชาตินะคะทุกคน นี่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ที่บริษัท NETA นะคะ อันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรนะคะ สีขาวค่ะ อันนี้คือแต่งแล้วนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตข้างหน้านี้นะคะทุกคน แล้วก็มีด้านหลังนะคะ ตอนนี้พี่พนักงานกำลังเทรนคนขับอยู่นะคะทุกคน อืม
ตลอดเวลาที่ไอ้มองข้ามผ่าน จากวันวานที่เราเคยชิดใกล้ เป็นอย่างนอ ใจอ้ายจึงบ่เหลียวแล บ่เคยแค่เคยสนใจน้องบ่เคยมองเป็นแค่คนรู้จัก คนแอบฮัก
เฮ้ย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 
มันเจ็บ ใจ
ไอเดียขี้ดื้อ อันนี้พี่พนักงานกำลังแนะนำวิธีการใช้งานนะคะทุกคน
น้องคงเข้างๆยามอ้ายเจ็บอ้ายป่วย ถึงยามสวย น้องยังให้กำลังใจเสมอ บ่เคยคิดสักนิดบ่น้อหัวใจ คนอยู่ใกล้ๆเขาแอบฝันละเมอรอใจอ้ายเพ้อ
ตัวเราถอยไป
ขับออกมาเลยได้ไหมเธอ
ว่ามื้อใดสิได้เป็นแฟนอ้าย
ปิดประตู
แล้วสิฮักน้ ตอนใด ให้ถามแน่อ้ายสิ take care น้องมื้อใด คือปล่อยน้องเศร้า คือปล่อยน้องเหงาแท้น้อใจอ้าย หรือน้องบุญบ่หลาย จึงเปลี่ยนใจอ้ายบ่ได้สักที น้องทุ่มเทให้อ้ายทุกอย่าง
วันนี้วันดีค่ะทุกคนวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะคะพุทธศักราช
คอยอยู่ข้างๆยามอ้ายเจ็บอ้ายป่วย ถึงยามสวย
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
น้องยังให้กำลังใจเสมอ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็
ขวางทำไมเนี่ย
บ่เคยคิดสักนิดบ่หนอหัวใจ
ถอยค่ะคุณเจมส์เขาจะออกแล้วค่ะ เขาจะขับรถกลับบ้านแล้วค่ะ
คนอยู่ใกล้ๆเขาแอบฝันละเมอรอใจอ้ายเผลอ ว่ามื้อใดสิเปิดใจให้น้องแน่
เจมส์เธอถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
ค่อยๆค่อยๆว้าว เจ้าของวันเกิดมาแล้วค่ะ นี่เจ้าของขับมาแล้วนะคะทุกคนขับออกมาแล้วค่ะ
เทียบท่าไว้ก่อนเดี๋ยวปากจะมาขับ
ขับออกมาให้ป๋าขับค่ะ <laughs>
ดูกล้องโคตรชัดเลยเธอมาดู
โอ้โห
น้องทุ่มเทให้
แบบกล้องหลังชัดมากเลย
ไหนเธอ
อ้ายทุกอย่าง
ดู
คอยอยู่
เออ
ชัดมาก
ข้างๆยามอ้ายเจ็บอ้ายป่วย ถึงยามสวย
ไปถอยไปรับเจ้าของรถค่ะ
น้องยังให้กำลังใจเสมอ
<laughs> ใครเป็นเจ้าของรถเธอ เธอหรือป๋าเนี่ย
บ่เคยคิดสักนิดบ่หนอหัวใจ คนอยู่ใกล้ๆเขาแอบฝันละเมอ
จะกลับบ้านแล้วค่ะ จะพาน้องนมเย็นกลับบ้านแล้วค่ะนมเย็นพารวยค่ะ
รอใจอ้ายเผลอ ว่ามื้อใดสิได้เป็นแฟนอ้า
จะพาพี่ไอไปหาเงินนะคะนี่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะเนี่
ย แล้วสิฮักน้องตอนใด
ย
ให้ถามแน่อ้าย
ไอเดีย บายบายบาย
สิ take care น้องมื้อใด
ไอเดียบายบาย ไม่ไม่พูดละ
คือปล่อยน้องเศร้า คือปล่อยน้องเหงาแท้น้อใจอ้าย หรือน้องบุญบ่หลายจึงเปลี่ยนใจอ้ายบ่ได้
เนี่ย เวลาบอกให้บายบายก็ไม่บายบายมาบายบายอะไรรถเขา นะคะนี่
วาสนาของน้องบ่มี
เย้น้องนมเย็น้พา
ชาตินี ได้
น้องนมเย็นพารวยค่ะถูกฮานอย
รวยกลับถึงบ้านแล้วค่ะ
ยั่วยั่ว
ฮานอยยั่วๆจ้า
ฮานอยทั้งฮานอยแบบ พิเศษฮานอย วี ไอ พี ไปเลยจ้ายั่วยั่วเลยจ้าลูกสาวค่ะ
ปิดคลิปให้หน่อยเธอ
สำหรับอันนี้นะคะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะใครอยากดูรายละเอียดนะคะว่าใช้งานยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะทุกคน